สวัสดีครับเด็กหงส์ ออนทัวร์ความสุขที่การเดินทาง นะครับฝั่งนี้มันจะติดติดดับดับ ที่แบบหรี่นิดเดียวเองฝั่งนี้ไม่มีปัญหาอะไรครับ จะมาลองเปิดไฟหรี่กัน หาวิธีแก้ยังไงครับ เปิดไฟหรี่ครับ สัญลักษณ์ไฟหรี่ขึ้น ครับมาดู ปกติก็ต้องจะติดอย่างนี้ใช่ไหมครับนี่ไฟหรี่ นี่ครับ แต่ฝั่งนี้ครับมันไม่ติด เนี่ยมันหรี่แบบติดนิดเดียว เราจะมาหาวิธีแก้กันครับ ต้องถอดขั้วออกมาครับ ขั้วจะอยู่ตรงนี้ เห็นหรือเปล่าไม่รู้ข้างในนะครับ เดี๋ยวจะเอาไฟส่องให้ดูครับ นี่ครับ นี่ นี่ตัวนี้แหละ ขั้วไฟหรี่ครับ นี่ตัวนี้แหละ เรามาหาวิธีถอดออกครับ มาเรามาหาวิธีถอด อ่า เราก็ ครับแล้วก็หมุน ใช้มือครับหมุน หมุนออกหมุนออกมาอย่างเงี้ยครับ หมุนมาอย่างเงี้ย ก็ยกดึงออกมาได้เลยครับ นะครับใช้มือล้วงเข้าไปนี่ครับ แล้วก็หมุนครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกาครับ นี่ออกมาแล้ว นี่ พอออกมามันติดติดดับดับเนี่ย พอผมถอดออกมาแล้วติดพอผมมาใส่แล้วดับเป็นไรไม่รู้เนี่ย นี่ติดแล้ว นี่ติดติดดับดับเหมือนขั้วมันไม่แน่นนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะลองเอาใส่ เนี่ยดับอีกแล้ว เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย พอใส่รถวิ่งไปปุ๊บปุ๊บเนี่ยติดติดดับดับติดติดดับดับแล้วถอดถอดถอดดูนี่ เป็นอย่างนี้ นี่ครับ ขั้วมันน่าจะหลวมหรือเปล่าไม่รู้ ต้องอะไรขัดขัดหน่อยครับ เดี๋ยวผมจะเช็ดทำความสะอาดดูครับ นี่ครับขั้วมัน เดี๋ยวผมจะหาผ้าเช็ดตัวนี้ครับทำความสะอาดดู นี่ครับแล้วก็ใช้ผ้าครับ ลองเช็ดทำความสะอาดดู อาจจะเป็นคราบสนิมคราบฝุ่นหรือเปล่ามัน ลองเช็ดดูครับ เผื่อมันหาย เอาใส่ตัวนี้มันก็แน่นอยู่นะครับ ขั้วมันก็แน่น มันจะมีฝุ่นแถวนี้แหละ นี่ครับขั้วมันอันนี้ก็ดูดีอยู่นะ นี่ครับขั้วมัน เห็นหรือเปล่า นี่ จะหลอดไม่ใส่เสียบดู เดี๋ยวลองไปเปิดไฟดูครับ ผมจะยังไม่ใส่นะเอาวางไว้นี้ก่อน เดี๋ยวไปลองไปออนไฟดูครับ อ้าวเหมือนเดิมไม่ติด เนี่ยติดแล้ว แสดงว่ามันมันไม่ได้เกี่ยวกับฝุ่นนะ อย่างนั้นต้อง จะมีขาครับอันนี้จะเป็นขา เป็นขาทองทองเหลืองทองแดงครับ งั้นเราต้องไป หาเหล็กอะไรแหลมๆเล็กๆมาจิ้มเลยครับมางัดตรงเนี้ยงัดให้มัน มันจะเป็นช่องขนาดนี้ใช่ไหมครับ เรางัดให้มันเข้ามาอีกนิดนึงให้มันเนิร์ดกว่านี้อีกเดี๋ยว ลองดูจะได้หรือเปล่าไม่รู้ โอเค นะครับเราได้อุปกรณ์มาแล้ว มีไขควงเช็คไฟมีเหล็ก เล็กๆลวด ดูอะไรมันจะจิ้มได้บ้าง เราต้องไปปิดไฟก่อนนะครับปิดสวิตช์ไว้ก่อน ตัวนี้มันน่าจะหลวม ขั้วนะ ถอดออกมาทำได้ไหม เดี๋ยวลองถอดขั้วนี้มาทำดู โอเคตัวนี้ถอดได้ครับ ตัวนี้น่าจะมีปัญหา โดนฝุ่นน่าจะโดนฝุ่นก็ อ่ะลองใหม่ครับ ลองถอดแล้วเราก็เสียบ เสียบไปตัวแปลงตัวนี้ก่อน โอเคมันดังแก๊กแล้วก็ใส่หลอดครับ เห็น เห็นไหมเนาะ ใส่หลอด ก็เหมือนมัน แต่ตัวนี้ก็แน่นนะทำไมมัน ก็แน่นอยู่นะ หรือว่าสาย ว่าเป็นที่สาย เป็นที่สายข้างหลัง สายมันก็แน่นอยู่นะ เดี๋ยวผมลองเอาหลอด ลองเอาอีกหลอดอีกตัวหนึ่งมาใส่ดู เดี๋ยวลองเอาหลอด ธรรมดาอย่างนี้มาใส่ดูครับได้ไหม อันนี้มันเป็นหลอด แอล อี ดี ลองเอาหลอดนี้ใส่ติดด้วย เนี่ยหลอดนี้ไม่มีปัญหา ขั้วนี้ไม่เสีย เป็นที่ตัวนี้แน่นอนเนี่ย นี่เป็นที่ตัวนี้นี่หลอดนี้ไม่เสีย เนี่ยหลอดนี้ไม่เสีย เป็นที่ตัวนี้ เป็นที่หลอด น่าจะเป็นที่หลอด นี่ตัวนี้ขยับยังไงก็ไม่เสียไม่หลุด เดี๋ยวตัวนี้ใส่ไปก่อนงั้น ครับเนี่ยอันนี้เราก็สวมสวมเข้า ให้มันอยู่ล็อกล็อกแล้วก็หมุนไปตามเข็มนาฬิกาครับแค่นี้แหละจบ หลอดนี้น่าจะเสียครับอย่างนั้น ติดติดดับดับน่าจะเป็นที่หลอดตัวแหละงั้น คิดว่าเป็นที่ขั้ว ลองมาดูครับ แต่เนี่ยจะเป็นสีฟ้า เอาสีน้ำเงินเนี่ย ไฟหรี่สีน้ำเงินตัวนี้ อันนี้จะเป็นสีขาว ตัวนี้จะสีขาว จะดูแบบตลกไปหรือเปล่าเนี่ยคนละสีไม่เหมือนกัน โอเคครับ เดี๋ยวเปลี่ยน อีกฝั่งหนึ่งให้เหมือนกันก่อน นี่ก็ใช้ตัวนี้ อีกหลอดนึง พอดีติดอยู่ติดโรงงานอีซูซุ อีกอีกฝั่งนี้เราก็จะเปลี่ยนตัวนี้ครับเปลี่ยนหลอดสีน้ำเงินใส่เหมือนกัน ก็เหมือนเดิมครับไม่ยาก เดี๋ยวผมจะล้วงไปนี่ จะหมุน หมุนย้อนเข็มนาฬิกาเหมือนเดิมครับ นี่ออกมา แต่ฝั่งนี้มันแน่นอยู่นะหลอดมันแน่นดี นี่ ฝั่งนี้หลอดแน่นดี เดี๋ยวเขาตั้งกล้องนิดนึงครับ นี่ครับ ฮ้อน ถอดออก ถอดออกวางไว้ นี่ก็จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินเหมือนเดิมครับ ไฟหรี่ นี่ครับ หลอดน่าจะเสีย อันนี้ก็ใส่ เหมือนเดิมครับหาล็อกก่อน ครับ ให้ให้มันเข้าล็อกก่อนแล้วค่อยหมุนครับ จะมีล็อกของมันอยู่อ่าเข้าล็อกแล้วแล้วก็หมุนตามเข็มนาฬิกา โอเคเรียบร้อยครับ นี่ ก็จะได้ไฟหรี่ออกมาอย่างนี้ ไฟหรี่สีน้ำเงิน ของเดิมสีขาว แต่หลอดเดิมมันจะเป็นหลอดไอ ไม่ใช่หลอด แอล อี ดี นะครับอันนี้เปลี่ยนเป็นหลอด แอล อี ดี อันนี้หลอดน่าจะเสีย โอเคก็เก็บไว้เป็นอะไรครับเดี๋ยวใช้สีฟ้าสีน้ำเงินไปก่อนครับ ครับ อ่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้สักนิดแล้วครับเล็กๆน้อยๆจากเด็กหงส์ออนทัวร์ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในด้วยครับผม เด็กหงส์ออนทัวร์ความสุขอยู่ที่การเดินทาง สวัสดีครับ